สวัสดีครับทุกคน Q LIKE ครับผม วันนี้ผมอยู่ที่ในย่านเกียกกายนะครับ พาทุกท่านมาพบกับบรรยากาศความคืบหน้าล่าสุดของงานก่อสร้างสะพานเกียกกายในจุดนี้ ซึ่งตอนนี้ตอม่อกลางแม่น้ำเจ้าพระยาก็มีความคืบหน้าอย่างมากเลยครับ และก็มีคนงานอยู่ที่ด้านบนนี่เพียบเลยนะ วันนี้ครับผมเองก็เลยมาเก็บภาพจากสามมุมมองให้ทุกท่านได้ชมกัน ไม่ว่าจะเป็นมุมมองจากบนเรือด่วนเจ้าพระยา มุมมองจากท่าเรือเกียกกาย และก็มุมมองจากวัดแก้วฟ้าจุฬามณี ส่วนจะมีความคืบหน้าไปถึงขนาดไหน ยังไงเรามาชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บนเรือด่วนเจ้าพระยา ซึ่งผมเองก็กำลังจะนั่งไปลงที่ท่าเรือเกียกกาย เพื่อจะไปอัปเดตความคืบหน้างานก่อสร้างสะพานเกียกกาย ซึ่งตอนนี้จุดนี้ก็เริ่มมีความคืบหน้าอย่างมากนะครับ บริเวณตอม่อกลางแม่น้ำเจ้าพระยา ก็คือด้านหน้าจุดนี้นะครับ จุดนี้จะเป็นในฝั่งธนบุรี ส่วนกลุ่มอาคารด้านหลังก็จะเป็นในส่วนของโรงพยาบาลยันฮีที่อยู่ติดกับถนนจรัญสนิทวงศ์ครับ สำหรับตอม่อที่อยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยาจุดนี้จะมีทั้งหมดสองต้นนะครับ ส่วนที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาในฝั่งธนบุรีที่อยู่ติดกับถนนจรัญสนิทวงศ์ตอนนี้เสาตอม่อจุดนั้นก็ขึ้นมาเพียบเลยครับเรียกได้ว่ามีความคืบหน้ามากพอสมควรเลยนะครับในฝั่งธนบุรี เท่าที่สังเกตดูตอนนี้คนงานก็จะมีอยู่ทั้งสองตอม่อนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านหน้ากลางแม่น้ำเจ้าพระยารวมไปถึงด้านหน้าจุดนี้ครับที่อยู่ติดกับท่าเรือเกียกกาย จุดนี้ก็จะมีคนงานอยู่ที่ด้านบนเช่นกัน แต่ก็จะไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะครับส่วนจะเป็นกลางแม่น้ำเจ้าพระยา จุดนั้นจะอยู่เยอะกว่าจุดนี้หลายเท่าเลยครับด้านซ้ายจุดนี้ก็จะเป็นอาคารรัฐสภาแห่งใหม่ ถัดขึ้นไปจุดนี้ก็จะเป็นถนนทหารเป็นแยกเกียกกายนะครับ นี่คือภาพของสะพานเกียกกายที่อยู่ระหว่างงานก่อสร้าง ช่วงที่อยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยา ด้านขวามือจุดที่ผมอยู่จุดนี้ก็จะเป็นเขตดุสิต ส่วนฝั่งตรงข้ามกันก็จะเป็นเขตบางพลัดติดกับถนนจรัญสนิทวงศ์ ช่วงเวลาที่ถ่ายคลิปตอนนี้ก็ประมาณ สิบห้านาฬิกา อากาศก็ค่อนข้างที่จะร้อนพอสมควรนะครับ บางมุมก็อาจจะดูย้อนแสงไปหน่อยนะครับสำหรับมุมมองภายในวิดีโอในคลิปนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ข้อมูลจากทางฐานเศรษฐกิจนะครับ ทางกรุงเทพมหานครได้ลงมือก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณเกียกกายและถนนเชื่อมต่อ เพื่อบรรเทาปัญหาจราจรฝั่งธนบุรีและฝั่งพระนคร วงเงินประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ดจุดสี่ ล้านบาท โดยปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คณะรัฐมนตรีเห็นชอบร่างพระราชกฤษฎีกากำหนดเขตที่จะเวียนคืนทั้งหมด ห้า เขต ในท้องที่แขวงบางอ้อ เขตบางพลัด แขวงนครชัยศรี เขตดุสิต แขวงบางซื่อ เขตบางซื่อ แขวงสามเสนใน เขตพญาไท และแขวงจตุจักร แขวงจอมพล เขตจตุจักร กรุงเทพมหานคร ตามที่กระทรวงมหาดไทยเสนอ โดยมีระยะทางยาวกว่า หก กิโลเมตร แบ่งการก่อสร้างออกเป็นทั้งหมด ห้า ช่วง ดังนี้ครับ ช่วงที่หนึ่ง เริ่มต้นจากถนนเลียบทางรถไฟสายใต้ ผ่านถนนจรัญสนิทวงศ์บริเวณบางอ้อ ข้างโรงพยาบาลยันฮี จนถึงริมแม่น้ำเจ้าพระยาในฝั่งธนบุรี ช่วงที่สองนะครับ ช่วงนี้จะเป็นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณแม่น้ำขึ้นฝั่งหลังวัดแก้วฟ้าจุฬามณี จุดสิ้นสุดถนนทหาร ก็คือที่เรามาถ่ายกันในวันนี้ครับ ช่วงที่สาม จากริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาในฝั่งพระนคร ไปจนถึงแยกสะพานแดงถนนเตชะวณิช ส่วนช่วงที่สี่และช่วงที่ห้า ทั้งสองช่วงนี้ก็มีการคัดค้านจากประชาชน ส่งผลให้ทางกรุงเทพมหานครได้ยกเลิกการก่อสร้างช่วงที่สี่และช่วงที่ห้า ระยะทางประมาณ สาม กิโลเมตรออกไปครับ ขอบคุณข้อมูลส่วนนี้จากฐานเศรษฐกิจด้วยนะครับ ตอนนี้ผมเข้ามาภายในวัดแก้วฟ้าจุฬามณีแล้วครับ จุดนี้เองด้านข้างก็จะอยู่ติดกับไซต์งานก่อสร้างของสะพานเกียกกาย จุดนี้ด้านนอกก็จะเป็นถนนทหาร และจากจุดนี้นะครับ ด้านข้างอีกด้านหนึ่งก็จะอยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา บริเวณนั้นเองก็เป็นจุดที่คนนิยมมาปล่อยปลากัน และก็จะเห็นถึงงานก่อสร้างได้อย่างชัดเจนเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นตอม่อที่อยู่ติดกับท่าเรือเกียกกาย รวมถึงตอม่อที่อยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยา และก็ไซต์งานก่อสร้างที่อยู่บนฝั่งธนบุรีในเขตบางพลัด ในอนาคตถ้าสะพานเกียกกายในจุดนี้ก่อสร้างเสร็จ สะพานแห่งนี้เองก็จะอยู่กึ่งกลางนะครับ ระหว่างสะพานกรุงธนกับสะพานของรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สายสีน้ำเงิน ระหว่างสถานีบางโพกับสถานีบางอ้อ ถัดจากสะพานของรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินไป ก็จะเป็นอีกสี่สะพานเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นสะพานของทางพิเศษประจิมรัตยา สะพานพระรามหก สะพานของรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงอ่อน แล้วก็จะเป็นสะพานพระรามเจ็ดครับ และนี่ก็เป็นภาพของงานก่อสร้างที่อยู่ในฝั่งธนบุรี จุดเองจะอยู่ติดกับถนนจรัญสนิทวงศ์ก่อนที่จะถึงโรงพยาบาลยันฮีครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีเสาตอม่อมาก็หลายต้นแล้วนะครับในบริเวณนี้ แอดเองก็เคยไปเก็บภาพมาแล้วครั้งหนึ่งก็หลายเดือนก่อน ซึ่งตอนนี้ก็มีความคืบหน้ามากกว่าเดิมหลายเท่าเลยครับในจุดนั้น มุมมองจากจุดนี้ก็อาจจะดูย้อนแสงไปหน่อยนะครับ แต่เห็นถึงความคืบหน้ามากขึ้นเรื่อยๆแล้วครับสำหรับงานก่อสร้างในส่วนของสะพานเกียกกายที่อยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยา ตอนนี้ก็มีความคืบหน้ามากขึ้นเรื่อยๆ ยังไงก็ติดตามกันไปนะครับสำหรับโครงการก่อสร้างสะพานในจุดนี้ และคิดว่าถ้าก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อไหร่ จุดนี้จะเป็นประโยชน์อย่างมากนะครับสำหรับการเดินทางระหว่างฝั่งพระนครกับฝั่งธนบุรี จุดที่อยู่จุดนี้ตอนนี้ก็จะเต็มไปด้วยนกพิราบเยอะอย่างมากเลยครับ ด้านล่างนี่จะเต็มไปด้วยปลาสวายนะ ส่วนด้านบนบริเวณที่แอดยืนอยู่จุดนี้ เท่าที่ดูก็หลายสิบตัวอยู่ครับ จุดที่ผมอยู่จุดนี้ก็จะเป็นร้านแก้วฟ้าคอฟฟี่ครับ เป็นร้านกาแฟที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา อยู่ตรงบริเวณของวัดแก้วฟ้าจุฬามณี มุมมองจากจุดนี้ก็ดูสวยงามอย่างมากเลยนะครับ วิวในบริเวณนี้ และจากจุดนี้ถ้าเรามองถัดขึ้นไปก็จะพบกับท่าเรือบางโพ ถัดไปก็จะเป็นท่าเรือวัดสร้อยทอง ส่วนสะพานด้านหน้าจุดนี้ก็จะเป็นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาของรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สายสีน้ำเงิน จุดนี้ก็จะอยู่ระหว่างสถานีบางโพ ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาเข้าสู่สถานีบางอ้อในพื้นที่เขตบางพลัดครับ ข้อมูลในป้ายประกาศที่ติดเอาไว้ในจุดนี้นะครับ โครงการก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณแยกเกียกกายช่วงที่สอง ก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยารวมทางขึ้นลง ลักษณะงานก่อสร้าง ก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาขนาด หก ช่องจราจร ยาวประมาณ สามร้ ห้าสิบหกจุดเจ็ดเจ็ด เมตร พร้อมระบบระบายน้ำ ระบบไฟฟ้าแสงสว่าง ระบบจราจรสังเคราะห์ และงานอื่นๆที่เกี่ยวข้อง เริ่มสัญญานะครับ วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่สุดสัญญาจากเดิมวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระยะเวลาจากเดิมนะครับจะอยู่ที่ เก้าร้อย วัน มีการปรับใหม่เป็น หนึ่งพันสองร้อยสิบสี่ วัน ผู้รับจ้างคือบริษัทอิตาเลียนไทยเดเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชนครับ ก็ติดตามกันไปนะครับสำหรับโครงการก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาในจุดนี้ ถ้าแอดเองมีโอกาสมาที่ย่านนี้ก็จะมาอัปเดตอีกครั้งแน่นอนครับในโอกาสถัดไปสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวเดินทางไปจุดหมายถัดไปก่อนนะครับและถ้าท่านใดที่เห็นว่าที่ไหนมีความคืบหน้าหรืออยากให้ผมไปอัปเดตก็คอมเมนต์มาได้นะครับที่ใต้คลิปวิดีโอผมอ่านทุกคอมเมนต์ครับแต่จะสลับสลับกันไปนะครับช่วงท้ายคลิปแบบนี้ก็ขอฝากไว้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครต้องการจะสนับสนุนช่องเราก็ไปกดคำว่าขอบคุณได้เลยครับที่ใต้คลิปวิดีโอ หรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้นะครับ ผมเองก็จะนำรายได้ส่วนนี้ครับมาใช้จ่ายในการเดินทางมาใช้จ่ายในการพัฒนาช่อง ฝากด้วยนะครับคำว่าขอบคุณที่ใต้คลิปวิดีโอ หรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้ครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นที่ไหนเป็นโครงการอะไรก็รอลุ้นกันได้เลยครับถ้าคลิปนี้นะครับมีอะไรผิดพลาดไปผมขออภัยด้วยครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ Q LIKE สาระความรู้ความก้าวหน้าของประเทศไทย สวัสดีครับ